ลักษณะนิสัยที่เป็นแบบนี้ไม่มีทางรวยนะ มีหลายลักษณะมาก เอาที่เป้งๆเลยนะ ตัวแรกคือเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายทั้งชีวิตแล้วก็การงาน คือเป็นคนอยู่ไปวันๆ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้ฉันเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อใคร มาทำงานก็มาเช้ากลับเย็นทำหน้าที่แค่นี้แหละทำงานดีบางคนดีแต่ดีเฉพาะเพื่อวันนี้เท่านั้น แต่มันไม่สามารถดีแบบมีแผนทางเดินว่าดีวันนี้แล้วทำให้เขาก้าวเดินไปถึงจุดไหน อย่างเช่นสมมตินะว่าถ้าเราเป็นคนที่ก้มมองแบบระยะสั้นมากอะเหมือนมองแค่ระดับหัวแม่เท้าตัวเอง เวลาเดินข้ามถนนก็มีสิทธิ์โดนรถชนได้ เราก็ต้องสาดสายตามองไกลขึ้น ซึ่งมองไกลขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของเป้าหมายละ พอมีเป้าหมายเนี่ยมันส่งผลให้เราสามารถใช้ดึงตัว passion ออกมา คือแรงบันดาลใจไฟปรารถนามันต้องมีก่อน พร้อมๆกับการที่เราก็ใส่ความเชื่อในเป้าหมายเรา กระบวนการในการสร้างความสำเร็จมันไม่ใช่อยู่แค่การลงมือทำนะ มันเป็นเรื่องของกระบวนการทรัพยากรภายในที่เราต้องเข้าใจ คนส่วนใหญ่ไม่มีเป้าหมาย พอไม่มีเป้าหมายปุ๊บก็ไม่รู้จะไปเชื่ออะไร ว่าชีวิตฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง มันไม่มี พอไม่มีความเชื่อก็ไม่มีไฟปรารถนาที่จะเริ่มต้นแบบจุดประกายพลังเพื่อสตาร์ทให้มันดี ในช่วงที่เราเป็นพนักงานบริษัท เราควรมี3เป้าหมายของเรา 1 ก็คือเป้าหมายในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของเรา 2 คือเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่รับผิดชอบขององค์กร และ 3 คือเป้าหมายที่เราจะเติบโตหลังจากนี้ไป เช่น เป้าหมายส่วนตัวเรามองว่าเราจะต้องเป็นคนที่ achieve ในเป้าหมายเรื่องตำแหน่งงานที่บริษัทนี้ในปีไหนเราต้องการมีความก้าวหน้า เป้าหมายในเรื่องการงานเฮ้ยเราจะต้องบรรลุ KPI ที่หัวหน้ามอบหมายมา หรือเป็น KPI ในฝ่ายที่เราต้องรับผิดชอบ อันนี้ก็ต้องเป็นเป้าหมาย ในขณะที่เป้าหมายที่3เนี่ยจากนี้ไปอีก 5 ปี เราจะไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาหรือไปเปิดบริษัทไปทำธุรกิจเพิ่มตรงไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเซตไว้ให้กับตัวเอง แต่ที่มันน่าสนใจก็คือ ยิ่งเรามีเป้าหมายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางความสำเร็จที่มาจากเราเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมพูดทั้ง3เป้าหมายเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากตัวเราเลยพอเรามีเป้าหมายที่เป็น step เนี่ยมันจะทำให้การโฟกัสเพื่ออัปเกรดตัวเองเนี่ยมันถูกกระทำแบบเข้มข้น ก็จะทำให้เราสามารถทำได้ดีในหลายเรื่อง แต่มันจะผิดพลาดมาก ถ้าเราตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่อยากจะทำธุรกิจตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ละเลยเป้าหมายงานในปัจจุบัน เพราะมันไม่มีใครที่ไปหวังลุ้นว่า ถ้าเราเล่นในปัจจุบันไม่ดีแล้ว เดี๋ยวย้ายสโมสรเราจะเล่นดี มันไม่มีคนที่เล่นดีในอนาคตเนี่ยต้องเล่นดีในปัจจุบันด้วย ต้องเริ่มคิดมันต้องเริ่มคิดเพราะว่าคิดถึงอนาคตเนี่ยมันคือภาพฝันมันคือเป้าหมายมันคือวิสัยทัศน์พวกนี้อยู่ในหมวดกลุ่มก้อนเดียวกันพอมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราตระหนักในเรื่องของการต้องลุกขึ้นมาเตรียมตัวว่าไอ้เขาที่เราจะไต่เนี่ยมันเป็นเขาระดับไหนวะถ้าไต่เขาเล็กๆกับไต่เขาเอเวอเรสต์เนี่ยการเตรียมตัวความพร้อมอะไรต่างๆมันจะต่างกันมากเลยอันนี้คือจุดที่เราจะต้องมีให้ได้ ให้เริ่มจากเรื่องง่ายที่สุดแล้วก็เป็นชีวิตปัจจุบันของเราก่อนนั่นก็คือทุกวันนี้เนี่ยเราทำอยู่ในหน้าที่การงานเรื่องไหนแล้วตั้งเป้าที่จะเติบโตสร้างผลงานอะไรที่เป็น KPI ของเราเอาแบบชนิดที่คนในหน่วยงานของเราร้องว้าวเลยลองคิดดูว่าเป้าหมายที่เราจะ achieve มันคืออะไรพอเราตั้งเป้าหมายที่จะ achieve เนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายอีกเป้าหนึ่งคือเป้าหมายพัฒนาความสามารถด้วยเพราะว่าเวลาเราจะยกระดับผลงานที่เราจะสร้างเนี่ยมันสร้างได้ด้วยความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทบวกกับเวลาที่เราให้มันต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ถ้าเราตั้งเป้าอยากสำเร็จอยากเป็นแชมป์โลกแต่กูก็ไม่พัฒนาฝีมืออะไรเพิ่มเลยขึ้นไปก็โดนน็อกอย่างเดียวเราจึงต้องมีเป้าเรื่องการพัฒนาตนเพื่ออัปเกรดความสามารถในการทำผลงานนั้นด้วยสมมุติเราเป็นพนักงานบัญชีนะเส้นทางต่อไปอาจจะท่านหน่วยงานนั้นมี supervisor มีหัวหน้างานมีผู้จัดการมีผู้จัดการฝ่ายบัญชีมีผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีการเงินโอ้เราตั้ง step ได้เลยนะโดยไม่จำเป็นต้องตั้งทีละตำแหน่งนะแต่เราต่างกันเรื่องช่วงเวลาได้สมมุติว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีในวันนี้แต่ตั้งเป้าว่า7ปีข้างหน้าผมต้องเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินเราก็ต้องซอยย่อยออกมาและไล่ step ของหลักชัยหลักหมุดที่เราจะก้าวเดินอีก2ปีนี้ผมต้องเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีให้ได้อีก3ปีหรือ4ปีผมต้องเป็นผู้จัดการฝ่ายให้ได้ละนั่นก็แปลว่าผมก็ต้องรู้ว่าการประสบความสำเร็จในหน้าที่รับผิดชอบของหัวหน้าบัญชีแล้วก็ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บัญชีในปัจจุบันมันมีอะไรบ้างทุกขณะที่เราทำงานอยู่เนี่ยอย่าคิดแต่แค่งานระดับที่เราทำให้คิดบวกเข้าไปอีก2ตำแหน่ง วิธีคิดหนึ่งที่แย่มากก็คือการเป็นลูกจ้างที่คิดว่าเอาเวลาแลกเงินเดือนโดยหลักถ้าเราเอาเวลาแลกเงินเดือนเนี่ยเราจะไม่คิดเลยว่าวันๆเราได้ส่งมอบอะไรบ้างเราคิดว่ามาเช้ากลับเย็นคือจบละเราได้ส่งมอบเวลาให้กับองค์กรละแต่สิ่งที่องค์กรต้องการเนี่ยไม่ใช่เวลาจากเราละแต่เขาต้องการผลงานที่ดียิ่งขึ้นจากเราถ้าเราเข้าใจตรงนี้แต่ละวันกลับไปเราก็จะต้องทบทวนว่าวันนี้เฮ้ยฉันได้ส่งมอบงานอะไรที่ดีกว่าเมื่อวานวะแล้ววันนี้ฉันได้ทำอะไรก้าวหน้าเพื่อทำให้เดือนนี้ทีมงานหรือฝ่ายงานเราบรรลุเป้าหมายองค์กรบรรลุเป้าหมายเราก็จะคิดอย่างนี้ตลอดเวลาด้วยหลักคิดนี้เนี่ยมันจะเป็นหลักที่เราส่งมอบคุณค่าอย่างแท้จริงพอเรามีหลักคิดนี้ติดตัวเนี่ยเราจะคิดในการทำความก้าวหน้าอีกหลายๆเรื่องไม่ใช่คิดเฉพาะบทบาทของการเป็นลูกจ้างละเพราะองค์กรเนี่ยเขาจำเป็นต้อง ได้ส่วนของผลงานที่เพิ่มขึ้นจากต้นทุนในการจ้างพนักงานเพราะค่าใช้จ่ายองค์กรมันมีอีกเยอะมากถ้าจ้างร้อยเราให้เขาร้อยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเสมอตัวเฉพาะค่าจ้างเราและค่าใช้จ่ายจิปาถะเขาไปไม่ได้เลยหลักคิดนี้ไปต่อไม่ได้สุดท้ายองค์กรก็จะไม่จ้างเราเราก็คิดว่าเอ้ยไม่จ้างกูก็ไปหาที่ใหม่ไปที่ใหม่เราก็เจอปัญหาเดิมอีกเพราะทุกองค์กรที่มีการแข่งขันในโลกนี้เนี่ยเขาใช้หลักการเดียวกันทุกอย่างต้อง contribute กลับมาเกินค่าจ้างที่เรารับจากองค์กรเสมอแล้วประเด็นหลักที่ทำให้ตัวเราซึ่งเป็นคนคิดแบบนี้เสียหายก็คือแต่ละวันแต่ละเดือนเราจะไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มเลยแล้วเราก็ไม่สัมผัสรับรู้ว่าเรา achieve อะไรบ้างการสัมผัสว่าเราสำเร็จเรามีผลงานเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจที่ดีที่สุดในโลกเลยนะของมนุษย์ไม่ใช่เงินนะถ้าเราทำแล้วได้ผลลัพธ์เนี่ยมันจะ drive ตัวเราได้ดีที่สุด เราควรคิดถึงการสร้าง value ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยปัจจุบันเงินเดือนมันยังไม่แฟร์นะเราก็ให้ก่อนแล้วรับกลับโดยที่คนที่จะมั่งคั่งได้เนี่ยต้องมีนิสัยหนึ่งนั่นก็คือกล้าแสวงหาโอกาสและช่องทางถ้าเราไม่กล้านะเราก็จะถูกกดกดกดทีนี้ความกล้ามันแสดงออกยังไงสมมติเรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทจ่ายค่าจ้างเราต่ำกว่าคุณค่าที่เรามีเราก็ต้องพูดให้เขาเห็นไงพูดให้องค์กรเห็นองค์กรที่ดีเนี่ยเขาจะมองออกว่าตอนนี้เราถูกจ่าย under หรือถูกจ่ายพอดีหรือถูกจ่าย over อยู่เราโชว์ไปเต็มที่ถ้าเขาไม่ให้เราเราต้องกล้าไปคุยเลยคุยถึงผลงานความสามารถเราแล้วก็ขอกล้าขอด้วยนะถ้าขอแล้วยังไม่ให้เรารู้ว่าคุณค่าเราสูงมากเลยตลาดข้างนอกก็รออยู่มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรา mark up รายได้ของเรา ข้อต่อไปคือด้อยค่าตัวเองคือดูถูกตัวเองฉันไม่เก่งฉันทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้หรอกฉันไม่คู่ควรกับการเรียกร้องรายได้ที่สูงกว่านี้ฉันไม่คู่ควรกับการได้เป็นหัวหน้างานคือดูถูกตัวเองไปหมดเลยอย่างนี้เรียกว่าด้อยค่าการด้อยค่านี่ทำให้ชีวิตมนุษย์เสียหายเยอะมากเลยเพราะโดยหลักของการสร้างความมั่งคั่งมันมี3ตัวพื้นฐานที่ต้องมีอยู่ในมนุษย์คนก่อนนะตัวที่1คือแรงบันดาลใจหรือไฟปรารถนาหรือแรงจูงใจเนี่ยพวกนี้อยู่ในตระกูลเดียวกัน2คือความเชื่อความเชื่อว่าฉันเนี่ยรับหน้าที่นี้ได้ฉันทำงานนี้ได้ฉันบรรลุเป้าหมายระดับนี้ได้มีความเชื่อ3คือการยอมรับในคุณค่าตัวเองเราต้องรับรู้ว่าเฮ้ยฉันคู่ควรเว้ยเพราะถ้าเราบอกตัวเองไม่คู่ควรเนี่ยสุดท้ายไอ้คำพูดนี้เนี่ยมันจะจัดการเราเราได้อยู่ดีๆแล้วเดี๋ยวก็หายไปเลยเพราะเราตอกย้ำตัวเองว่าไม่คู่ควรตลอดคำพูดเป็นนายแล้วก่อนจะพูดเนี่ยเราคิดแบบนี้ก่อนจึงพูดออกมาชีวิตเราเป็นไปตามที่เราคิดเราคิดบ่อยๆกลายเป็นเราเชื่อว่าเราเป็นคนนั้นแล้วเราก็ดึงดูดทรัพยากรมาสนับสนุนความคิดเรามนุษย์นี่มหัศจรรย์มากมันมีพลังแห่งคลื่นความคิดที่เชื่อมโยงต่อกันเรียกว่า การเจียมเนื้อเจียมตัวเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนและการเชื่อมั่นตนเองเนี่ยสามประโยคนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเจียมเนื้อเจียมตัวถ้าเราเจียมเนื้อเจียมตัวเกินไปทำให้เราหมดแรงแล้วไม่มีพลังของความเป็นผู้นำที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีขึ้นไม่มีพลังพอที่จะมีอิทธิพลต่อผู้อื่นในการร่วมมือกับเราจึงต้องนำพาตัวเองมาถึงจุดที่สมดุลระหว่างอ่อนน้อมถ่อมตนกับเชื่อมั่นตนเองเชื่อมั่นตนเองหมายถึงว่าเชื่อมั่นหลังจากที่เรามีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนไม่อหังกาไม่อีโก้จัดเปิดใจรับฟังแล้วก็อยู่กับผู้คนได้ทุกระดับชนชั้นเชื่อมั่นหมายถึงว่าหลังจากที่เราเรียนรู้ตัวเองเข้ากับคนได้ทุกกลุ่มได้ฟังมุมมองครบถ้วนแล้วเราก็มาประมวลผลพร้อมกับออกกลยุทธ์ออกแผนการออกวิธีการวางเป้าหมายแล้วก็เชื่อมั่นว่าลุยได้แน่ถ้าเราไปอย่างนี้เนี่ยชีวิตก็จะดีขึ้น